สวัสดีครับ วันนี้ มาชวนทำ ลองทายสิครับทำอะไร ชวนทำ กรวยสำหรับ เติมน้ำมัน อันนี้คือกรองนะครับ กรองน้ำมันของรถยนต์ ดูแล้วมันเป็นโลหะ น่าจะเอามาทำประโยชน์ได้ ถอดทิ้ง ผมไปขอตามอู่มาครับ นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้มันน่าจะเป็น ลักษณะมันเหมือนแบบ เอามา หุ้ม เดี๋ยวผมจะเจีย จะเจียอันนี้ช่วงนี้ออก นะฮะ เจียรอบๆออก แล้วมันน่าจะ น่าจะหลุดออกมาเป็นกรวย นะครับ จะได้เอาไว้ใช้งานนะฮะ ลองดูครับ เดี๋ยวลองดู จะเจียออกรอบๆก่อน แข็งกันนะครับ ผมไม่แน่ใจ อาจจะเป็นสแตนเลสหรือเปล่าไม่รู้ มันน่าจะเป็นสแตนเลส ยังเลยครับ ยังไม่หลุด เจียไปรอบๆก่อน เกิดเพื่อนๆ พี่ๆ ไปเจอตามอู่เขาทิ้งๆ บอกว่าเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ได้นะครับ รูเล็กดีด้วยครับ เกือบละ เสียงดังหน่อยนะครับ ผมเห็นตามอู่จะมีอยู่หลายขนาดเหมือนกันนะครับ มันแล้วแต่ยี่ห้อรถยนต์ กรองตัวนี้น่าจะเป็นกรองน้ำมันเบนซิน เป็นกรองเบนซิน ยังมองไม่เห็นตะเข็บเลยครับ แข็งดีเหมือนกันครับ แข็งมากเลยครับ เจียแล้ว ยังไม่เห็นรอย ยังไม่เห็นตะเข็บเลยครับ เป็นรอยละ เป็นรอยนะครับ แต่มันยัง ก็คงย้ำย้ำไว้ เหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย นี่ครับ เหมือน รอยแบบ แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย หาอะไรเคาะก่อนแป๊บหนึ่ง เอาไม้เคาะดูสิ ไม่ออกเลยครับ อ๋อมีรอยละ มีรอยละ มีรอยละ รอยนิดนิดรอยแยก โอเค เจียต่ออีกนิดนึง โอ้มันมันต้อง น่าจะเคลือบน้ำยาไว้ด้วยครับ ก่อนอัด เพราะมันต้องกัน กันรั่วละอ๋อออกแล้วครับนี่ อ๋อตรงนี้ไม่ออก ใส่แล้วอีกนิดนึงครับ ออกมาแล้วข้างในเป็นอย่างนี้ครับ ปิดนิดนึงก่อน นี่ ด้านใน กรองจะได้รู้ ไอ้นี่ไปด้วยครับว่ากรองกรองน้ำมัน ด้านในเป็นยังไง นี่ครับเป็นเป็น เป็นกระดาษเป็นชั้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 นครับ นะฮะน้ำมันก็ เดี๋ยวดูผมดูทิศทางมันวิ่งยังไง อืมมันไม่มี ไม่มีสัญลักษณ์บอกครับ ไม่รู้ว่าวิ่งจากไหนจะไปไหน มันน่าจะ ลักษณะวิ่งน้ำมันเข้าเข้าทางนี้ แล้วก็ผ่านกรอง สิ่งสกปรกเกาะอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปน้ำมันก็ออกอันนี้ไปเข้าเครื่องยนต์นะครับ นี่เราก็ได้ กรวย กรวย สำหรับไว้ใช้ เติมน้ำมัน ให้เตาหรือตะเกียงแล้วครับเดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึงเนี่ยมันเคลือบเคลือบน้ำยาไว้จริงๆครับก่อนที่เขาจะอัดจะหุ้ม มันเลยทำให้ ให้เหนียว ไม่ออกโอ้โหแข็งมากเลยครับกาวมันแข็งเป๊กเลย นะเดี๋ยวไปทำความสะอาดแล้วก็ได้ไปใช้ เท่านี้เอง แต่ว่าเออมีด้านในนิดนึงครับด้านใน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยด้านใน มันเป็นแทนที่มันจะ มันจะเป็น มันจะเป็นเดือยเป็นกรวยเป็นเป็นไอตัวเนี้ย เลยขึ้นมา ซึ่งเวลา เรากรอกน้ำมันลงไปเนี่ยมันทำให้น้ำมันเนี่ยมันต้องท่วม ท่วมขึ้นมาก่อน จะตัดก็คงยากครับเพราะมันอยู่ลึกเลยอ่ะไม่รู้จะตัดยังไง อาจจะต้องเวลาเติมน้ำมันต้องให้ระดับน้ำมันมันขึ้นพ้นแกนขึ้นมาแล้วมันถึงจะไหลลงลงท่อนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรส่วนที่เหลือเราก็เทกลับคืนลงภาชนะของเราไป นะครับ นะฮะอันนี้ได้กรวยน้ำสำหรับไว้ เติมน้ำมันเตาหรือตะเกียงที่เราชอบแล้วครับ นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณครับ ช่วยรบกวนกด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับในช่อง YouTube คนเล่นไฟครับขอบคุณครับ